ข่าวดีผู้ตกงานหรือว่าว่างงานกรมแรงงานจัดเตรียมรับสมัครงาน 200,000 อัตราทั่วประเทศครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้น ขอรบกวนเมตตากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการรับสมัครงานนะครับ วันที่ 17 เมษายน 2564 ที่ผ่านมานายสุชาติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เปิดเผยว่ารู้สึกห่วงใยผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้าง การชะลอการจ้างงานตลอดจนมาตรการลาพักโดยไม่จ่ายเงินเดือน จึงได้สั่งการกรมการจัดหางานลงพื้นที่พบปะนายจ้าง สถานประกอบการที่ยังมีกำลังการจ้างงาน เพื่อรวบรวมตำแหน่งงานว่าง เตรียมพร้อมช่วยเหลือผู้ที่ว่างงานและประสบปัญหางานทำจากทั่วประเทศ พร้อมการแนะแนวอาชีพ แนวทางการประกอบอาชีพอิสระ และการฝึกอาชีพอิสระ ที่เน้นการเพิ่มทักษะที่หลากหลาย ให้สามารถปรับตัวเพื่อประกอบอาชีพอื่น ๆ ได้ ในขณะนี้มีนายจ้างสถานประกอบการที่มีความต้องการจ้างงานเป็นจำนวนมาก มีตำแหน่งว่างงานทั้งสิ้น 225,207 อัตรา โดยตำแหน่งงานว่าง 10 อันดับแรกที่นายจ้างสถานประกอบการต้องการมากที่สุด ได้แก่ดังนี้ครับ 1. แรงงานด้านฝ่ายผลิต 2. แรงงานในด้านผลิตต่างๆ แรงงานทั่วไป 3. แรงงานด้านประกอบอื่น ๆ 4. ตัวแทนนายหน้าขายบริการธุรกิจอื่น ๆ และก็ 5. พนักงานขายและผู้นำเสนอสินค้าอื่น ๆ 6. พนักงานบริการลูกค้า 7. พนักงานจัดส่งสินค้าอื่น ๆ 8. ผู้ตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์ และเส้นใยเสื้อผ้าและผลิตภัณฑ์อื่น ๆ 9. ตัวแทนขายผลิตภัณฑ์ 10. เจ้าหน้าที่คลังสินค้าและอื่น ๆ ครับสำหรับผู้ว่างงานที่ประสงค์จะหางานทำสามารถเลือกสมัครผ่านช่องทางเว็บไซต์ของกรมการจัดหางาน ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการเดินทางไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคม ลดการรวมตัวกันคนจำนวนมากป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด 2019 แต่ในกรณีที่ไม่สามารถใช้บริการแบบออนไลน์ได้ สามารถติดต่อขอรับบริการณศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย Smart Job Center สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 และสำนักงานจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศที่ตนเองอยู่ครับ สุดท้ายแล้วขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับผู้ประกันตนนะครับ